มาฮอดในเมืองพี่น้องก็บ่พลาดเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเด้ มาทำงานเนาะค่ะเนาะ ขณะที่เฮาทำงานอยู่นี่ เฮาก็มาหาคลิปลงนำพี่น้อง เก็บคลิปยาวหรือคลิปสั้นเอาไว้ถ้าลงส่งงานเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กะบรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง อากาศกะมื้อนี้อากาศอุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ อากาศอุ่นขึ้นมาแล้ว แม่นบ่ บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว ใส่เสื้อแขนสั้นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีแล้วพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก็นี่แหละ การเฮาสิทำงานอยู่ ถ้าช่วงเวลาเฮามีเวลาพี่น้อง หัวกะล้านล้าน เฮากะหาคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ ทำเวลาให้เป็นประโยชน์พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวมะลิสิให้เบิ่งมุมมองดาวน์ทาวน์เนาะค่ะเนาะ ประมาณหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กะสิให้เบิ่งประมาณหนึ่งพี่น้อง เห็น กะประมาณนี้นะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อากาศกะสิแบบประมาณนี้ ตึกเขากะสิส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ในเมืองดาวน์ทาวน์ในนั้น กะรถก็บ่ค่อยหลายมื้อนี้พี่น้อง รถก็บ่ค่อยหลาย วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ถ้าวันจันทร์วันอังคารในเมืองเขาเจ้าก็สิทำงานหลายอยู่ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็บ่ค่อยได้มีงานหลายปานใด Parking to parking เห็นบ่พี่น้อง Parking to parking จ้ะ เขาได้หยอดเหรียญเนาะค่ะเนาะ ได้หยอดเหรียญเขาก็คิดเป็นจักนาทีจักเท่าใดไปเนาะค่ะเนาะ เฮาสิลงจอดส่ำใดเฮาก็ใส่เหรียญลงไปเนาะค่ะ ใส่เหรียญเฮาล่ะพี่น้อง บักควอเตอร์เฮาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย นกก็งามๆ พี่น้อง นกน้อยสองโต นกน้อยสองโตพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อ่าฮะ ใบไม้สองสามโตพี่น้อง สามโตเนาะค่ะ ใบไม้ก็ทันได้โป่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันเขาก็เริ่มสิอุ่นมาพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่มจะอุ่นมาพี่น้องนี่แหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ในอันดาวน์ทาวน์ในเมืองเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ทำเวลาให้มีค่าเด้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ทำเวลาให้มีค่า หลังจากที่เราก่อนเฮาสิเข้าทำงาน เฮาก็มาถ่ายคลิปจั่งซี้แหละพี่น้อง บรรยากาศสะอาดค่ะ บ้านเมืองสะอาดเนาะค่ะเนาะ บ้านเมืองสะอาด สะอาดมากเนาะค่ะเนาะ เขารักษาความสะอาดพี่น้อง เขาเคร่งครัดเนาะค่ะเนาะ เคร่งครัด ทิ้งขยะให้เป็นที่นะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อยู่ไสคือกันนะพี่น้องเนาะ เราเฮ็ดนิสัยจั่งใดเฮาก็เฮ็ดให้เคยชินเนาะค่ะเนาะ ทำให้เคยชิน อยู่ไสอยู่บ้านเฮาคือกัน เห็นขยะเฮาก็ถิ่มไปที่ถังขยะเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องถิ่มไปทั่ว บ้านเมืองเฮาจั่งสิสะอาดเนาะค่ะเนาะ เฮาอยู่ไสเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนั้น โอ้ย พี่น้อง ตึกนี่คล้ายตึก คล้ายๆ ตึกโบราณพี่น้อง ตึกคล้ายตึกโบราณบ่ ตึกเขาเจ้าเฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็มีต้นไม้เลื้อยขึ้นเทิงอันอพาร์ตเมนต์เขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ อพาร์ตเมนต์เขาเจ้านี่แหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง เมืองมินนิโซตาเนาะค่ะเนาะ เมืองมินนิโซตาดาวน์ทาวน์เนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณอันนี้ก็ตลาดตะลี่ ตลาดขายแนวอยากแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดขายแนวอยากแนวกินเนาะค่ะ ก็มีเบิดนี่ค่ะ ร้านอาหารเบิดเลยพี่น้องแถวนี้ ร้านอาหารเทิงๆ ร้านอาหารอยู่ลุ่ม แต่เทิงๆ นี่เป็นหม่องคนอยู่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณเนี่ย โอเคพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ สาวมะลิก็สิขออนุญาตเข้าไปทำงานจ้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะ เจอกันในคลิปหน้านะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย